NBT 11 ทีวีอีสาน
หนองคายนะคะ
ครับ
มาดูภาพยนตร์สั้นคนข้างๆของโรงเรียนราชสามัคคีเขาบอกว่า
โอ้ ครับ
น้องๆวางบทเอง
ทำสคริปต์เอง
ทำสคริปต์เอง
คิดงานเอง
คิดงานเอง เล่นเองแล้วก็ตัดต่อเองด้วยค่ะ
ครับ
เป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ครับ
เย้ เฮ้อแพ้อีกแล้ว
ทำไมโทรศัพท์เธอไม่กระตุก เวลาเล่นก็ชนะตลอด
โทรศัพท์ของฉันรุ่นใหม่สเปคแรงราคาเป็นหมื่นเลยนะ
แล้วเธอได้มายังไงล่ะ
ที่บ้านฉันรวยแม่ฉันเป็นคนซื้อให้
ที่บ้านฉันไม่มีเงินแม่ไม่มีทางซื้อให้หรอก
ฉันมีวิธีที่จะทำให้เธอได้โทรศัพท์นะ
ยังไงล่ะ
เธอกลับไปบ้านเธอแล้วเธอก็บอกแม่เธอว่า ต้องเอาโทรศัพท์ไปเรียนออนไลน์
อืม
ก็แค่จะโกหกเพื่อขอโทรศัพท์ คงไม่บาปอะไรหรอก ไม่ได้ทำเรื่องร้ายแรงอะไร
แม่คะสวัสดีค่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกสวัสดีจ้า
แม่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวทำไมล่ะลูกเครื่องเดิมยังใช้ได้อยู่เลยนี่คะ
คุณครูบอกว่าถ้าโควิดระบาดหนักนักเรียนจะได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
แล้วไงล่ะลูก
โทรศัพท์หนูมันเก่ามันใช้เรียนออนไลน์ไม่ได้
แม่ไม่มีเงินซื้อให้หรอกลูก
แม่ไม่อยากให้หนูได้เรียนเหมือนเพื่อนคนอื่นหรอคะ
ผลงานภาพยนตร์สั้นเรื่องคนข้างๆ จากโรงเรียนราชสามัคคีหมู่ที่ 7 ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ สร้างค่านิยมซื่อสัตย์สุจริตให้สังคม ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลให้สถานศึกษา ประจำปี 2564 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ที่มีความยาวประมาณ
ต้องเข้าโรงพยาบาล
6 นาที
แม่ไม่ได้เป็นอะไรนะลูกวางกระเป๋าก่อนเร็ว
ซึ่งเนื้อหาของภาพยนตร์เสนอมุมมองของการปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้กับนักเรียน
ต่อไปนี้เราอย่าเพิ่งเชื่อข่าวอะไรที่เราได้ยินมาแล้วเรายังไม่แน่ใจว่าข่าวนั้นจริงหรือไม่
ในรูปแบบของภาพยนตร์สั้น
ข่าวนั้นน่าเชื่อถือหรือเปล่า อ่ะกินข้าวกันลูก
สำหรับโรงเรียนของเรานะครับได้ดำเนินการนะครับ ในการ ปลูกฝังนะครับ คุณลักษณะ 5 ประการนะครับของโรงเรียนสุจริตนะครับ ก็คือ เราจะนำคุณลักษณะ 5 ประการตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ในภาพยนตร์สั้นของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ กระบวนการทักษะกระบวนการคิดนะครับ มีความมีวินัยนะครับซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสานะครับแล้วก็ความพอเพียงนะครับผม โดย
โรงเรียนราชสามัคคีมีนักเรียนทั้งหมด 58 คน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูประจำโรงเรียน 5 คน ซึ่งคนข้างๆ คือภาพยนตร์สั้นที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นปีที่ 6 ร่วมกันผลิตขึ้น ทั้งบทภาพยนตร์ การแสดง การถ่ายทำด้วยโทรศัพท์มือถือ โดยโรงเรียนได้มีการทำ MOU ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย มาช่วยสอนการตัดต่อ การทำกราฟิก เพื่อทำวิดีโอ และนำมาปรับประยุกต์ทำภาพยนตร์สั้นจนได้รับรางวัลชนะเลิศ
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องก็คือ ไม่โกหก ไม่คดโกงและช่วยเหลืองานพ่อแม่ค่ะ
ความมุ่งมั่นและใส่ใจในรายละเอียดของภาพยนตร์สั้นเรื่องคนข้างๆ ที่นักเรียนและคุณครูร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานออกมาทำให้โรงเรียนราชสามัคคีได้รับรางวัลชนะเลิศนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของทุกคน ซึ่งในอนาคตทางโรงเรียนเตรียมที่จะผลิตภาพยนตร์สั้นต่อไป เพื่อสะท้อนถึงการปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต รวมถึงหากได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ที่ทันสมัย หรือที่ดีกว่านี้ ก็จะสามารถผลิตสื่อได้มีคุณภาพมากขึ้น พร้อมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ด้านการต่อต้านการทุจริตต่อไป ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพ นันนภัสแสนตุ้ม ทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดหนองคาย